สวัสดีครับ หมอธัญวัจน์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ หมอก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับสำหรับหมอนะครับ หมอเป็นหมอเฉพาะทางด้านการผ่าตัดไทรอยด์และพาราไทรอยด์นะครับสำหรับ Podcast อันนี้นะครับ เป็น Podcast อันแรกที่หมออัดนะครับ เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคไทรอยด์นะครับ หัวข้อแรกที่หมอจะมาพูดในวันนี้นะครับพบเจอก้อนเนื้องอกไทรอยด์ เราจะต้องทำยังไงนะครับสำหรับการเจอเนื้องอกไทรอยด์ของคนไข้เนี่ยนะครับ ก็ โดยส่วนมากเนี่ยจะเจอได้จาก 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ เราพบเจอด้วยตัวเอง หรือว่า มีคนที่บ้านทักหรือว่าเพื่อนทักนะครับ ว่าคอโตมากขึ้น ให้เราไปตรวจโรคดูนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เราไปตรวจสุขภาพทั่วไป หรือว่าเราไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยโรคอื่น แต่ว่าคุณหมอคลำพบว่ามีก้อนเนื้องอกไทรอยด์อยู่นะครับสำหรับคนไข้นะครับ ที่คลำพบก้อนได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเมื่อเราเจอเนื้องอกไทรอยด์แล้วนะครับ ได้รับการยืนยันแล้วว่าเรามีเนื้องอกไทรอยด์จริง จากการทำอัลตราซาวด์นะครับ เราจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับ โดยส่วนมากเนี่ยหมอใช้คำว่าหลักการในการตรวจ สำหรับ คนที่สงสัยว่าเป็นเนื้องอกไทรอยด์หรือว่ามีเนื้องอกไทรอยด์เนี่ยอันดับที่1เราจำเป็นจะต้องเจาะเลือดก่อนนะครับ เพื่อดูว่าค่าเลือดฮอร์โมนไทรอยด์ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ปกติหรือไม่นะครับ ค่าเลือดเราเป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่า หรือว่าค่าเลือดเราเนี่ย ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยขาดไปนะครับ ถามว่าการเจาะเลือดเนี่ยมีผลยังไงกับการรักษาใช่ไหมครับ บอกได้เลยว่าการเจาะเลือดเนี่ยมีผลต่อการรักษาสูงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเจาะเลือดมาแล้วพบว่าเลือดเราเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับ เราก็จะเปลี่ยนการตรวจไปมุ่งเน้นที่ว่าไอ้เนื้องอกที่เราเจอเนี่ย มันเป็นเนื้องอกที่เป็นการสร้างพิษออกมาหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้องอกเนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างพิษแต่ว่าตัวต่อมที่เหลือของเราอะเป็นพิษเองนะครับ อันนั้นในกรณีที่ผลเจาะเลือดออกมาเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับ แต่การที่เราเจาะเลือดออกมาแล้วพบว่าผลเลือดเราปกติ หรือว่าผลเลือดเรา ฮอร์โมนเราต่ำเนี่ยนะครับ เราก็จะตรวจ step ถัดไปด้วยการทำอัลตราซาวด์นะครับ เมื่อกี้หมอลืมบอกไปเนาะสำหรับคนไข้ที่ตรวจออกมาแล้วพบว่าผลเลือดเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะครับ การตรวจถัดมาเนี่ยเราจะส่งคนไข้ไปทำ ไทรอยด์สแกนนะครับ ซึ่งการทำไทรอยด์สแกนเนี่ย จะช่วยเราในการแยกว่า คนไข้ที่มีเนื้องอกนี้เนี่ย ส่วนที่เป็นพิษเป็นพิษจากเนื้องอกนี้ หรือว่าเป็นพิษจากต่อมไทรอยด์ของเราส่วนอื่นนะครับ จะทำให้ แพทย์เนี่ยพิจารณาได้ง่ายในการรักษาว่าจะต้องรักษาคนไข้ไปทางไหนนะครับ แต่สำหรับคนไข้ที่ เจาะเลือดออกมาแล้วพบว่าผลเลือดปกติ หรือว่าผลเลือดเป็นไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำนะครับ หรือว่าผลเลือดออกมาเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะครับ การตรวจถัดมาก็จะเป็นการทำอัลตราซาวด์คอนะครับ หรือว่าทำอัลตราซาวด์ไทรอยด์เพื่อดูว่า เรานะครับ มีก้อนเนื้องอกนี้เป็นเพียงก้อนเนื้องอกเดียวหรือเปล่านะครับ หรือเพื่อดูว่าอันที่เป็นงอกออกมาเนี่ย มันมีเนื้องอกจริงไหม หรือว่าจริงๆแล้วเป็นแค่ต่อมที่มันบวมออกมาเฉยๆนะครับ หรือว่า นอกจากนั้นเนี่ยการทำอัลตราซาวด์ยังสามารถดูหน้าตาของก้อนได้ว่าก้อนเนี้ยหน้าตา มีความผิดปกติขนาดไหน จริงๆแล้วก้อนนี้เป็นแค่ถุงน้ำอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าก้อนนี้นะครับ มีเนื้องอก ที่สงสัยความเป็นมะเร็งอยู่นะครับ โดยอัลตราซาวด์ที่บ่งชี้ว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งก็จะพบ ได้หลายแบบนะครับ อันที่หนึ่งก็คือก้อนเนี่ยมีลักษณะทึบดำนะครับจากอัลตราซาวด์นะครับ อันที่สองก็คือก้อนเนี่ยมีขอบไม่เรียบขรุขระนะครับ อันที่สามนะครับ ก้อนก็จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะผิดปกตินะฮะ อันที่สี่ ก้อนก็จะมีแคลเซียมขนาดเล็กมาเกาะนะครับ หรือว่าเราพบว่าก้อนเนื้องอกเนี่ยมีการลุกลามออกนอกต่อมไทรอยด์ เราก็จะพอบอกได้ว่า ความเสี่ยงทั้ง5ข้อนี้ก็เป็นความเสี่ยงต่อการ ที่ก้อนเนื้อนี้จะเป็นมะเร็งไทรอยด์ได้นะครับ หลังจากที่เราพบก้อนเนื้องอกไทรอยด์แล้ว และได้ทำอัลตราซาวด์แล้วนะครับ การตรวจถัดมาเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องเจาะชิ้นเนื้อออกมาดูว่า เนื้องอกที่เรามีเนี่ย เป็นเนื้องอกที่เป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับ สำหรับการเจาะชิ้นเนื้อเนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับ มาตรฐานที่เราทำเนี่ยเราจะใช้ อัลตราซาวด์นำทางในการเจาะชิ้นเนื้อนะครับ เพื่อให้ได้ความแม่นยำ มากขึ้นนะครับ เช่น กรณีที่เรามีจุดแคลเซียมอยู่ใน เนื้องอกไทรอยด์ด้วยเนี่ยนะครับ การที่เราทำอัลตราซาวด์แล้วเจาะเนี่ยเราก็จะสามารถเจาะบริเวณที่เราสงสัยมากที่สุด คือบริเวณที่มีจุดแคลเซียม หรือว่าบริเวณที่มีเนื้อ งอกเยอะมีส่วนที่เป็นเนื้อเยอะทำให้เราสามารถได้เซลล์ออกมาตรวจได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาที่เราเจาะออกมาแล้วเนี่ยครับ เราจะสามารถแบ่งแยก ผลเจาะชิ้นเนื้อออกมาเนี่ยได้เป็น 6 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเราเจาะแล้วเราไม่ได้เซลล์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาคือต้องไปเจาะใหม่นะครับ แบบที่ 2 ก็คือเจาะออกมาแล้วได้ผลชิ้นเนื้อเป็นผลชิ้นเนื้องอกปกตินะครับ ซึ่งกรณีที่คนไข้ที่ได้เป็นเนื้องอกปกติเนี่ย เราก็ถือว่าจะโล่งใจไปได้ในเปราะหนึ่งเลยนะครับ ว่าโอกาสเป็นมะเร็งเราก็จะต่ำหน่อยหนึ่งนะครับ โดยที่เขาประเมินให้ว่าถ้าคนเจาะได้เป็นระดับเนื้องอกปกติเนี่ย ก็โอกาสเป็นมะเร็งจะอยู่ประมาณ 0 ถึง 2-3% เท่านั้นเองนะครับ อันที่3นะครับเราเจาะออกมาได้เซลล์ที่มีลักษณะมีการบิดตัวผิดปกตินะครับ กรณีที่เราเจาะออกมาแล้วได้เซลล์ที่หน้าตาประหลาดบิดตัวผิดปกติหรือเรียกว่า atypia เนี่ย เราจะแนะนำให้คนไข้เจาะอีก1ครั้งนะครับ เพื่อ confirm ว่า ไอ้ก้อนที่เราเจาะออกมาแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็น เนื้องอกที่ ครั้งที่2ที่เจาะออกมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นซึ่งการที่เราเจาะออกมาครั้งที่2แล้วเนี่ยครับ มันก็จะ สามารถบอกเราได้ว่า จริงๆแล้วก้อนเนี้ย เจาะออกมาก็ยังเป็นได้ระดับเดิมหรือเปล่าคือระดับ3เลยที่เปียหรือจริงๆเนี่ยเจาะออกมาอาจจะได้ระดับที่สูงขึ้นเช่นระดับ4ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยให้หมอพิจารณาในการ รักษาคนไข้ว่าจำเป็นจะต้องผ่าตัดไหมหรือว่ายังไม่ต้องผ่าตัดนะครับ สำหรับ การเจาะออกมาเนี่ย อันต่อมาก็คือระดับการเจาะออกมาเป็นระดับ4นะครับ ระดับ4เนี่ยเรียกว่าเป็นเนื้องอกไทรอยด์ที่เรียกว่าเป็น follicular neoplasm นะครับ หรือว่าเป็น Hurthle neoplasm ซึ่งการที่เราเจาะได้ระดับ4เนี่ยความเสี่ยงของระดับนี้อยู่ที่ 15-30% นะครับ ในการที่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจาะออกมาแล้วได้ระดับ4นะครับหมอแนะนำว่าคงจะต้องผ่าตัดนะครับระดับ5นะครับ เราจะเรียกได้ว่ามีความสงสัยต่อการเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเจาะได้ระดับ5เนี่ยความเสี่ยงของระดับนี้จะอยู่ที่ 60-75% ซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงมากนะครับทางแพทย์สามารถแนะนำคนไข้ได้เลยนะครับว่า แนะนำให้คนไข้ผ่าตัดไทรอยด์ออกทั้งสองข้างเลยในคราวเดียวกันก็ได้นะครับถ้าเจาะออกมาได้ในระดับนี้นะครับเพราะว่าถือว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งสูงแล้วนะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือระดับที่6ระดับที่6ก็คือระดับที่เจาะออกมาแล้วเขาอ่านมาเลยว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับโดยที่โอกาส เป็นมะเร็งของคนไข้ระดับ6ก็อยู่ที่ 97-99% นะครับซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คนไข้เจาะออกมาแล้วได้ระดับนี้เนี่ยก็คงจะต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนนะครับเพราะว่า เรารีบผ่าตัดเนี่ยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของมะเร็งไปที่อื่นนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยครับ วันนี้นะครับ หมอก็จะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ ว่าง่ายๆถ้าเราเจอเนื้องอกไทรอยด์โดยที่เราเจอเองหรือมีคนทักหรือมีหมอทักหรือว่าไปตรวจสุขภาพแล้วเจอเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำอันแรกคือเราจะต้องเจาะเลือดดูฮอร์โมนก่อนนะครับ ว่าฮอร์โมนเราเป็นพิษหรือเปล่าถ้าฮอร์โมนเราเป็นพิษเราก็จะไปทำไทรอยด์สแกนต่อนะครับเพื่อแยกว่าเป็นพิษจากก้อนหรือเป็นพิษจากต่อม แต่ถ้าฮอร์โมนเราปกติเราควรจะต้องไป step ถัดมาคือทำอัลตราซาวด์ไทรอยด์ต่อนะครับเพื่อดูลักษณะหน้าตาของก้อนนะครับว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งสูงหรือไม่นะฮะ หรือจริงๆแล้วเป็นแค่ถุงน้ำเฉยๆ แล้วก็ยังสามารถดูได้ว่าจริงๆแล้วเรามีก้อนหลายก้อนหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนการเจาะชิ้นเนื้อนะครับ โดยขั้นตอนการเจาะชิ้นเนื้อเนี่ยเราก็จะสามารถแบ่งออกมาได้เป็น 6 ระดับตามที่หมอบอกไปนะครับ ตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ6นะครับ โดยที่ความเสี่ยงก็จะมากขึ้นตามลำดับนะครับ โดยระดับที่6เนี่ยก็คือเป็นระดับที่เรียกว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์เลย ก็คงแนะนำให้ผ่าตัดโดยด่วนนะครับ ก็อันนี้ก็คือ ขั้นตอนคร่าวๆของกรณีที่คนไข้พบเจอว่าเรามีเนื้องอกไทรอยด์จะต้องทำยังไงนะครับ สำหรับ Podcast ของหมอในวันนี้นะครับ ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครพบว่ามีเนื้องอกไทรอยด์หรือว่ามีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกไทรอยด์สามารถส่งมาถามหมอได้นะครับ ที่ inbox ของเพจผ่าตัดไทรอยด์นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์หมอมาก็ได้นะครับ ที่ @dr.ธัญวัฒน์นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ